คันนี้รุ่นครบรอบร้อยปีนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้ไมล์มาเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเมตร และที่สำคัญเบาะด้านในสีแดงสวยมากครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าสำหรับรุ่น หนึ่งร้อย ปีเนี่ย ตัวล้อแม็กจะมีสีแดงอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะเขียน ร้อย years แล้วก็จะมีปีคศ หนึ่งเก้าสองศูนย์ สองศูนย์สองศูนย์
Okay.
นั่นเองนะครับ และตรงนี้เนี่ยเหมือนกันจะมีแก้มเขียนว่า ร้อย years เหมือนกัน แล้วก็เป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ สองศูนย์สองศูนย์ นั่นเองนะครับ รถคันนี้นะครับสีขาวสวยๆแบบนี้เลยตัวนี้ MAZDA CX สามสิบ นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมีตัวนี่เลยสลูปด้วยแล้วรถใช้ไมล์มาเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเมตรภายในนะครับสวยมากเพราะว่าได้เบาะสีแดงมาเพราะว่าเป็นรุ่นครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนั่นเองใครสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันตัวรถกันเลยนะครับว่าสภาพใหม่แค่ไหนครับนี่นะครับดูรอบคันก่อนนะครับต้องบอกอย่างนี้นะว่าป้ายเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกทมให้นะครับเราไม่ได้ใช้ป้ายนี้นะครับลูกค้าไม่อมเหลืองนะครับสภาพเยี่ยมมากไม่มีรอยแตกแน่นอนมี parking sensor ให้อยู่แล้วนะครับแล้วมีกระจังหน้านะครับจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนั่นเองมีด้านขวานะครับสภาพดีเหมือนกันหลอดโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มีโลโก้ร้อย years นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ สองศูนย์สองศูนย์นั่นเองล้อแม็กก็สภาพสวยๆแบบนี้เลยนั่นเองของดันลอปนะครับแล้วก็ยางปี สองพันยี่สิบ ได้เป็นตัว อาร์ สิบแปด นั่นเองนะครับดอกยางก็จะประมาณนี้ครับผมนะครับนี่เลยขาวสะอาดนะครับลูกค้าสบายๆสวยๆแบบนี้นะครับมีกล้องอยู่บริเวณด้านล่างนะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับสภาพตัวกระจกด้านบนก็เนี่ยมีรอยสะเก็ดเม็ดเล็กน้อยจุดสองจุดมีรอยฝุ่นเนี่ยเดี๋ยวเราปัดให้อีกหนึ่งคือจับเรียบๆนะครับแต่ด้านในเป็นฟิล์มกันรอยให้แต่ว่าฟิล์มสีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะนี่ด้านหลังให้ดูไฟแบบใกล้ๆหน่อยว่าแบบไฟมันสวยมากนะสภาพดีเพราะว่าส่วนใหญ่ไฟด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่ได้เจอแรงกระแทกหรือแรงอะไรแน่นอนนะฮะฟูเฟรมเลยนะด้านหลังก็จะมี parking ให้อีกสี่จุดนะครับป้ายเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับด้านหลังก็จะมีท่อคู่นะฮะแล้วมีกล้องถอยหลังด้วยนั่นเองฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับกดหนึ่งทีนะครับเอามือสอดเข้าไปข้างในนะครับก็จะเปิดแบบนี้เลยนี่เลยป้ายตรงรุ่นนะฮะผมไม่ได้รื้อนี่ยางอะไหล่มีให้อยู่ครบนะครับแม่แรงอยู่ทางขวานะครับประจงประแจนะครับโอเคไว้ใช้ในยามฉุกเฉินถือว่าทุกอย่างครบนั่นเองเรียบเรียบสบายสบายพื้นที่เบาะด้านในนะครับนี่เลยด้านหลังนะคือแบบสีแดงอ่ะสวยเลยสดใสมากมันดู luxury อยู่นะครับสำหรับเบาะสีแดงรุ่นครบรอบหนึ่งร้อยปีครับด้านหน้าด้านบนจะสกรีนเป็นตัวหนึ่งร้อย years นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ สองศูนย์สองศูนย์นะครับและเลื่อนลงมาเนี่ยให้ดูถึงความหนาและตัวระบายความร้อนนะครับคือสภาพเบาะสีสวยคือแค่แค่เบาะสีแดงผมว่ามันก็ชอบแล้วอะแต่ใช้งานได้ปกติพวงมาลัย multifunction cruise control ปุ่มไม่มีรอยลอกนะ ปุ่มข้างนี้ก็ไม่มีรอยลอกเหมือนกันครับ ตัวฟังก์ชัน ตัวฟังก์ชันตัวโหมดของรถคันนี้นะครับ และนี่นะครับ Memory อีก สอง จุดนะครับ แอร์แยกปรับซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ด้านล่างก็จะมีโหมดสปอร์ต โหมด off นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัว Control Center ไว้ปรับตรงกลาง เกียร์นะฮะ ธรรมดาธรรมดานะครับ เข้าเกียร์ R นะฮะ นี่เลยกล้องถอยหลังมาพร้อมมุมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ที่ใช้ประโยชน์ได้มากมายแน่นอน ลูปก็ดึงตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเราก็กดเปิดตรงนี้ นี่สรุปก็จะทำงานนั่นเอง แล้วก็ปิดง่ายๆแบบอย่างนี้นั่นเองนะครับ เราก็อย่าลืมนะฮะระบบมือแมนนวลปิดตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับสภาพตัวรถที่ผมพาดูรอบคันให้นะครับสำหรับรุ่นครบรอบ หนึ่ง ปีตัวนี้ Mazda CX-30 นะครับตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองกับไมล์ที่ใช้ไป สามหมื่น เป็นไง คุ้มไหมผมบอกอย่างนี้นะว่าใครที่กำลังหารถที่สภาพใหม่นะครับคันนี้เนี่ยถือว่าดีเลยนะครับออปชั่นจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแบบตัวฟังก์ชันต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกให้กับเรานั่นเองนะครับและคันนี้ราคาตอนนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นผ่อนตลอดระยะสัญญาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจอย่าลืมทักเข้ามาแล้วกันหรือ inbox เข้ามานะครับ เพจเขียวของเราหรือว่า Line แอดของเรานะครับ @kbauto นะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราให้เซลล์ให้ข้อมูลดูแลตัวรถเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าใครสนใจอย่าลืมทักเข้ามานะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.